จ้าเอ๋โผล่มาเลยครับเออใครเอ่ยวิใครเนี่ย
กวิน
จ้าเอ๋ก่อนแล้วไหนจ้าเอ๋ก่อน
ตาเอ๋
อุ้ย
ตาเอ๋ตาอูเอลูนี่ที่นี่บ้าน
บ้านของใครครับ
บ้านของหนูก็มีลูกบอลเตเอามาลูก
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้านไหม
บ๊าบ้าเป็นหมาบ้านเป็นลูกหมู
หนูเป็นลูกหมู
มันต้องขอเกาะก่อน
ใช่ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้านไหม
มี
เจ้าชื่อลูกหมูใช่ไหม
ลูกหมดที่พิง
สีพิงค์
ลูกหมูสีพิง
ลูกหมูตัวที่เท่าไหร่ หนึ่งสองสาม
นี่
สีพิงค์เหรอโอ้
ขอค่าเข้าไปหน่อยได้ไหม
ก็นี่
ขอค่าเข้าไปหน่อยได้ไหม
มาได้
ทำไมอ่ะ
ป่าเลยจ้าหมาป่า
เป่าเลยจ้าหมาป่า เป่าเลย
เอ๊ะ
ไหนยิ้มหล่อๆหน่อยไหนทำหน้าหล่อทำไง
爸爸นั่งโจเก้า
ครับ
ของใครอะลูก ของเบบีอะป้านั่งแล้วเป็นยังไง ปรากฏว่าเป็นอะไรเก้าอี้เป็นไงลูก เก้าอี้จะเป็นยังไงป้าป้านั่ง
ตัวเล็ก
อ่าป้าป้านั่งของเบบีอะแล้วเก้าอี้มันเป็นไงพังเลยไหม
ใช่
อุ้ยป้าป้าทำเก้าอี้เขาพังหรือเปล่า ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
พี่เก๋าก็มาดู
ดุใคร
ดูคุณบ่อไหน
คุณพ่อไปนั่งเก้าอี้เขาพังใช่ไหม
เออเมื่อกี้มีโทรเข้ามาป่ะครับ
เออ ต้องไล่ไปบี
อ๋อ เออเอา
ป๊าป๊าหลังนั่งป๊าป๊า
ดัน มีเก็บเงินด้วยใช่ไหมครับ?